สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันครับ และในคลิปนี้อย่างที่เห็นบนหน้าปกนะครับ เป็นการไว้อาลัยแด่ดีโอโก้ โชต้าครับ ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสครับ ที่ตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ ตามรายงานจากสื่อหลายๆสื่อ แล้วก็มีการยืนยันจากสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสด้วยนะครับ ในตอนแรกที่ผมเห็นข่าวนี้ตอนช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับของวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม เห็นจากมาก้าครับ มาก้าเขารายงานว่าดีโอโก้ โชต้าเสียชีวิตครับจากอุบัติเหตุรถยนต์พร้อมกับน้องชายของเขา ซึ่งผมเห็นก็แบบคิดแบบยังไม่ได้กรองยังไม่ได้วิเคราะห์เลยนะครับ อึ้งแบบพูดไม่ถูกอะครับ เพราะว่าสื่ออย่างมาก้าก็เป็นสื่อระดับชั้นนำของประเทศสเปน ถ้าเป็นสื่ออื่นๆผมคงจะมีหวังในเรื่องของให้ข่าวนี้เป็น fake news หรือเป็นข่าวที่ไม่ใช่ความจริง พอมาก้าเล่นสื่อหลายสื่อในสเปนก็รายงานตามกันครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนก็อ้างอิงจากมาก้าไปปล่อยในช่องทางออนไลน์ สื่ออังกฤษก็มีตามมาครับ Daily Mail ก็อ้างจากมาก้า สุดท้ายแล้วพอระยะเวลาผ่านไปเกือบๆ1ชั่วโมงครับ แนวโน้มทิศทางข่าวมันก็เป็นไปตามที่มาก้ารายงานเนี่ยแหละครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นที่สเปนครับ จังหวัดซามูรานะครับ อันนี้ตามรายงานของทางหน่วยพิทักษ์พลเรือนแห่งราชอาณาจักรสเปนนะครับ กาเดียซิวิลเขายืนยันแล้วก็แถลงครับว่าดีโอโก้ โชต้านะครับ แล้วก็อังเดรซินวา น้องชายของเขาวัย 26 ปีเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ เมื่อรถ Lamborghini ของเขานะครับได้ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้ครับบนทางหลวงหมายเลข A52 นะครับในจังหวัดซามูราช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งตามแถลงการของฝั่งทางการสเปนนะครับเขาบอกว่าจากข้อมูลที่พวกเขามีเนี่ยรถยนต์ที่เกิดเหตุเป็น Lamborghini ครับซึ่งประสบอุบัติเหตุบนถนนเนื่องจากยางระเบิดในขณะกำลังแซงครับทำให้รถเสียหลักออกนอกเส้นทางและเกิดไฟลุกไหม้เหตุเกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามเวลาท้องถิ่น โดยเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุครับพบว่าผู้โดยสารทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามและยืนยันชื่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยทางหน่วยพิทักษ์พลเรือนของราชอาณาจักรสเปนนะครับก็บอกว่าเป็นชื่อนักฟุตบอลแล้วก็น้องชายของเขาครับที่ชื่อว่าอังเดรซินวา ก็เป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่น่าจะ ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูล เสียใจหนึ่งในเหตุการณ์ที่เสียใจมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมนึกไม่ออกว่า นักเตะ ของลิเวอร์พูลที่ยังมีชื่ออยู่ในทีมชุดปัจจุบันเนี่ยหมายถึงว่าที่กำลังเล่นอยู่ เสียชีวิตในขณะที่ยังเล่นอยู่กับลิเวอร์พูลผมนึกไม่ออกนะครับเป็นใคร ซึ่งก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแหละครับ โชต้าเมื่อหลายวันก่อนเขาเพิ่งเข้าพิธีสมรสกับแฟนสาวนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกัน ก็ผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจจริงๆครับกับทางดีโอโก้ โชต้ากับครอบครัวของเขาแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูล เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลคงรู้สึกไม่ ต่างจากผมเท่าไหร่ครับ มันเป็นความรู้สึกที่ พูดไม่ออกครับ มันเศร้า คือไม่รู้จะทำยังไงครับคือ อย่างที่บอกไปครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในทีมลิเวอร์พูล ที่นึกไม่ออกจริงๆนึกไม่ออกจริงและจะเป็นเรื่องเศร้าที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลที่เศร้ามากที่สุดสำหรับผมเลยครับก่อนหน้านี้ผมอาจจะเศร้าในเรื่องของการย้ายทีมร็อบบี้ฟาวเลอร์ไปลีดส์ยูไนเต็ด การที่เยอร์เกนคล็อปประกาศลาออกแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ เรื่องของ ความตายแต่ก็แน่นอนแหละ ความตายมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า ความตายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีสัญญาณอะไรเตือนทั้งนั้น ในเกมฟุตบอล มีป้ายทดเวลาช่วยเตือนว่าเกมกำลังจะจบการแข่งขันแต่ในชีวิตจริงไม่มีสัญญาณเตือนอะไรใดๆครับ ว่าคนเราจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ ก็อยากให้ทำทุกวันให้มันดีขึ้นนะครับให้มัน เป็น เหมือนเป็นวันสุดท้ายในชีวิตแล้วกัน อยากบอกรักใครอยากทำดีกับใครไม่ต้องรอครับก่อนที่มันจะสายเกินไป ก็ นี่คือเรื่องราวของโชต้านะครับ สมาคมฟุตบอลโปรตุเกสก็ได้ แถลงไว้อาลัยด้วยเช่นกันก็บอกว่าพวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับต่อครอบครัวของเพื่อนๆและดีโอโก้ โชต้ารวมถึงอังเดรนะครับตลอดจนสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็ FC พาเนฟิลนะครับ สโมสรต้นสังกัดของทั้งคู่ด้วยครับ ก็โชต้านะครับสำหรับโชต้าเองย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2020 ครับช่วง ตลาดหน้าหนาวครับ จากนั้นก็เป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ช่วงหลังเขาจะประสบ เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บแต่เรื่องของการทำประตูเนี่ย ไว้ใจได้ครับ ในลีกนะครับโชต้าลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไป123นัดครับทำไป47ประตูครับฤดูกาลล่าสุดลงเล่นไป26นัด ทำไป6ประตูครับและตลอด การเล่นให้กับลิเวอร์พูลทุกรายการนะครับดีโอโก้ โชต้าลงเล่นไป182นัดทำได้65ประตูครับแล้วก็ในนามทีมชาติโปรตุเกสนะครับ โชต้าก็ลงเล่นไป49นัดทำไป14ประตูครับ เกียรติยศของโชต้ากับลิเวอร์พูลมีเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแชมป์ FA คัพ แชมป์คาราบาวคัพ2สมัยครับแล้วก็รองแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1สมัย กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ก็ได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก2ครั้งครับ แล้วก็กับวูฟก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพนะครับเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับโชต้านะครับในความทรงจำของผมในสีเสื้อลิเวอร์พูล ก็คือประตูชัย ใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เกมนั้นกำลังจะจบเกมด้วยสกอร์ 3-3 แล้วนะครับ แต่โชต้าก็มายิงครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลายเป็นฮีโร่ให้กับลิเวอร์พูลครับเอาชนะสเปอร์สไปได้ 4-3 ครับแบบสุดระทึกเลยครับ ต่อมาแฮตทริกในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ในเกมเจอกับน่าจะเป็นอาตาลันตานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแฮตทริก ที่ ทำให้โชต้าเนี่ยได้รับการยอมรับมากเลยครับว่าเขาคือตัวจบสกอร์ที่เฉียบคมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ มีอะไรอีกอะ ประตูสำคัญใน FA คัพแล้วก็คาราบาวคัพครับหลายต่อหลายลูกที่โชต้าทำได้ครับแล้วก็มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จใน2รายการนี้นะครับ การยิงประตูที่สม่ำเสมอมากๆเมื่อไหร่ที่เขามีร่างกายที่ฟิต แล้วก็ลงสนามมาแล้วในเรื่องของการทำประตูเขาไว้ใจได้อยู่แล้วครับ โดยฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับโชต้าคือ 2021-2022 นะครับที่ทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีกไป 15 ลูกครับ เกมเจอกับเอฟเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ก็เคยยิงได้เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นความทรงจำพิเศษสำหรับ the Kop ทุกคนนะครับที่ได้ดูในเกมนั้นก็ต่อจากนี้จะไม่มีชื่อของโชต้าบนหน้าสื่อในเรื่องของการทำประตูอะไรใดๆแล้วครับ ก็เสียใจมากจริงๆครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ Rest in peace ครับ ดีโอโก้ โชต้า ไปสู่สุคติครับแล้วก็ นั่นแหละไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามารายงานให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วก็ร่วมแสดงความไว้อาลัยแก่ดีโอโก้ โชต้า นะครับ ก็ตามนี้แหละครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วครับคนที่มีชีวิตอยู่ ก็ต้องดำเนินต่อไปครับ เศร้าได้ครับแต่เราก็ต้อง เดินหน้าต่อไป เราไม่ จะมา ไปเรียกว่าอะไรไปยึดติดกับความหลัง เราต้องเดินหน้าต่อครับไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อ ทำทุกวันให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน มีคลิปหนึ่งที่ผมอัดไว้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้จะปล่อย เป็นคลิปที่ อัดก่อนที่เรื่องราวของโชต้าจะเกิดขึ้นเดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะได้ปล่อยครับก็แต่คลิปนี้จะขอมาแสดงความไว้อาลัยแก่โชต้า สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่คือ สิ่งที่ผมนึกออกนะในตอนนี้นะ ก็อาจจะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ก็สามารถพิมพ์กันมาได้มารำลึกถึงโชต้าไปพร้อมๆกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้แหละครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอ ให้ดีโอโก้ โชต้า ไปสู่สุคตินะครับ สวัสดีครับ